สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ หลังเลือกตั้งกันแล้วนะครับเนาะก็ มีทั้งคนดีใจเสียใจนะครับเนาะแต่ก็ มันก็ต้องเดินหน้าต่อไปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเนาะ อ่ะไม่เอาการเมืองดีกว่า เรามาคุยกันเรื่องความงามบ้างนะครับเนาะก็เป็นเรื่องที่จริงๆก็เป็น คิว แอนด์ เอ นะครับที่ได้รับมาบ่อยๆนะครับ ก็เลยขออนุญาตเอามาสรุปนะครับทำเป็นบทความสั้นๆนะครับ ที่ทำให้พวกเราได้เข้าใจกัน และจะได้วิตกกังวลน้อยลงกันนะครับ ก็คือภาวะตาปรือหลังทำศัลยกรรมตาสองชั้นนะครับ มันมีทั้ง ชั้นที่สูงเกินไปกับชั้นที่ไม่ได้สูงเกินไป ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังในกรณีที่ เกิดอาการตาปรือหลังจากที่ทำตาสองชั้นที่หนาเกินไปนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรียก Ptosis after Blepharoplasty นะครับเนาะ ก็ไปดูกันในรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือน กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ใน DRK Channel นะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเลยนะครับเนาะ ไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็มีโอกาสได้ อ่านในหนังสือเล่มนี้มาบางส่วนนะครับ เรื่อง Asian Blepharoplasty and Eyelid Crease นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการทำตาสองชั้น ในคนเอเชียเฉพาะเลยนะครับเนาะคำถามคือทำไมตาสองชั้นในฝรั่งกับในเรามันถึงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าโครงสร้างหลายๆอย่างนะครับ บริเวณกระบอกตานะครับ เปลือกตาลูกตาเนี่ยต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำตาบนนะครับในฝรั่งกับใน คนเอเชียของพวกเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่างกันในรายละเอียดนิดหน่อย ทีนี้มาดูนะครับว่าไอ้ตาสองชั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นเปลือกตาบนเนาะ อันนี้เป็นลูกตา นะครับ นี่เปลือกตาบนนะครับ อันนี้ ขนตานะครับเนาะ จะเห็นว่านี่ตาสองชั้นอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ขนตาเนาะ สีเทาๆตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจำไว้เขาเรียกว่า tarsal plate อันนี้จะเป็นกระดูกอ่อน นะครับ ที่เป็นโครงสร้างให้เปลือกตาบนเนี่ยมันคงรูปได้นะครับเนาะ ส่วนในนี้คือกล้ามเนื้อตา levator เป็นกล้ามเนื้อส่วนที่ ทำให้เราลืมตาได้ นะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ลืมตาได้นะครับ มันจะมีมัดอื่นอีกเขาเรียก Muller muscle แต่ว่าขออนุญาตไม่พูดถึง ส่วนกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ orbicularis oris นะครับ ที่ทำให้เรา บีบตาแบบนี้ บีบตาหยีตาแบบนี้นะครับ คือกล้ามเนื้อมัดนี้ มัดนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือไขมันกระบอกตานะครับ ที่ทำให้เราตาโปไอตาปูนปูนตาอวบๆนะครับกับตาโบนะครับ คือไขมันส่วนนี้ นะครับ การเกิดตาสองชั้นเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจาก levator กล้ามเนื้อ levator นะครับ มัน split เส้นเอ็นบางส่วนนะครับมาเกาะที่ผิวหนังเห็นไหมฮะเห็นขาวๆนี้ไหม split จากตัวมันเองนะครับมาเกาะที่ผิวหนังบริเวณนี้นะครับเนาะทำให้เกิดตาสองชั้นคำถามคือมีส่วนอื่นที่มัน split ไม่มีนะครับก็มา split ส่วนล่างนี้ด้วยเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าสีเทาเนี่ยกระดูกอ่อนมันค้ำอยู่งั้นรอยที่มัน split มาตรงนี้จึงไม่มีผลทำให้เกิดตาสองชั้น ตัวที่ทำให้เกิดตาสองชั้นก็คือตัวที่อยู่สูงกว่าตัวขอบของกระดูกอ่อน tarsal plate ตรงนี้เนาะที่ split มาทำให้เกิดตาสองชั้นโอเคไหมครับนี่คือกลไกทำให้เกิดตาสองชั้นในมนุษย์เรานะครับ และคนที่มีตาชั้นเดียวมาหมอทำอะไรให้นะครับก็คือก็สร้างจุดพับใหม่ให้กับชั้นตาเท่านั้นเองคือไม่ใช่แค่กรีดแล้วก็เย็บปิดนะครับกรีดเข้าไปปั๊บเนี่ยก็ต้องมีการเย็บนะครับจากกล้ามเนื้อ levator นะครับในตำแหน่งเลียนแบบธรรมชาตินะครับเนาะมาเกาะที่ขอบล่างของแผลที่เรากรีดไว้นึกไหมครับแล้วก็เย็บกันหันเมื่อแค่ลืมตานะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ดึงขึ้นไปก็จะเกิดรอยพับบริเวณนี้นะครับทำให้เกิดโฟหรือ crease ขึ้นนะครับทำให้เกิดตาสองชั้นนะครับงั้นชั้นตาสูงหรือเตี้ยอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับทีนี้ keyword ที่สำคัญคือ ความสูงจากขนตาไปจนจนถึงขอบบนของกระดูกอ่อน tarsal plate อันเนี้ยในฝรั่งกับคนเอเชียไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีตารางให้ดูฉะนั้นการกรีดตาสองชั้นในฝรั่งกับในคนเอเชียจึงมีความต่างกันด้วยความสูงของตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นมีค่าเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูภายหลังนะครับโอเคไหมงั้นสำคัญเนาะคำว่าสูงเกินไปคือไปกรีดอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับห่างจากกระดูกอ่อนขอบบนกระดูกอ่อนนี้มากๆเลยนะครับเนาะโอเคนะครับทีนี้ตาปรือหลังผ่าตัดมันเกิดขึ้นได้ไหมนะครับก็บอกที่จะบอกคือมันเกิดขึ้นได้นะครับเนาะทีนี้อนุมานว่าเคสเหล่านี้เนี่ยก่อนผ่าตัดไม่เคยมีตาปรือนะครับต้องบอกไว้ก่อนเคสตาปรือตัดทิ้งไปนะครับเราไม่คุยในประเด็นนี้หมายถึงว่าก่อนผ่าตัดนะครับตาปกติดีลืมตาได้แบ๊วดีนะครับเนาะแต่หลังผ่าตัดแล้วนะครับมีตาปรือได้นะครับประมาณเต็มที่ไม่เกินสามเดือนนี่ในกรณีที่ชั้นตาสูงปกตินะครับเนาะไม่ได้เกินเกินปกตินะครับก็ควรจะต้องหายไปภายในสามเดือนคำถามคือในสามเดือนแรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับไหนจะเปลือกตาบวมนะครับเนาะแล้วก็ตาเรามันยังไม่เข้าที่ใช่ไหมครับขอบล่างของแผลเนี่ยยังบวมอยู่งั้นการลืมตาก็ยังไม่ได้สุดเต็มที่กว่าจะปรับตัวได้ก็ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับทุกอย่างควรจะต้องเป็นปกติเอกสารอ้างอิงก็ร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับเนาะ Annals of Plastic Surgery หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับให้เวลาได้ไม่เกินสามเดือนแต่ถ้าเกินสามเดือนไปแล้วอาการเหล่านี้ยังเหลืออยู่เนี่ยก็คงต้องไปเจอคุณหมอใหม่นะครับคงอาจจะต้องแก้ไขอะไรบางอย่างแต่ในรายที่ชั้นตาสูงเกินไปนะครับชั้นตาสูงเกินไปแล้วมีตาปรืออยู่เนี่ยอันเนี้ยอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บต่อกล้ามเนื้อตาหรือแม้กระทั่งสูงเกินไปจริงๆนะครับทีนี้ที่ผมเล่าให้ฟังไอ้กระดูกอ่อน tarsal plate เนี่ยนะครับ upper tarsus ก็คือ tarsal plate นั่นแหละในคนฝรั่งกับคนเอเชียต่างกันยังไงนะครับช่องนี้คือฝรั่งช่องนี้คือคนเอเชียเห็นฝรั่งเนี่ย จากขนตาไปจนถึงขอบบนของกระดูกอ่อนเนี่ยมันได้ประมาณ สิบ มิลหรือประมาณหนึ่งเซนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตำราต่างประเทศเนี่ยการกรีดชั้นตาเนี่ยเขาถึงให้ลงแผลสูงจากขนตาประมาณสักเกือบเกือบเซนคือหรือประมาณ สิบ มิลนะครับ ซึ่งถ้าเอาแบบนั้นมาใช้ในคนเอเชียมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคนเอเชียเนี่ย ผู้ชายผู้หญิงนะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน แปด แปดจุดห้า เจ็ด เจ็ดจุดห้า เอาเป็นว่าในคนเอเชียเต็มที่ค่าเฉลี่ยคือประมาณเจ็ด ฉะนั้นขนตาจนถึงขอบบน ของตัวกระดูก tarsal plate เนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ เจ็ด มิลงั้นคนเอเชียนะครับ แผล แผลที่เราจะสร้างชั้นตาเนี่ยก็ไม่ควรจะเยอะเกินกว่า เจ็ดแปด มิลนะครับ เยอะกว่านี้เนี่ยถือว่าสูงเกินไป ถ้าเป็น สิบ มิลเนี่ยคือต่างกันเกือบประมาณ สาม มิลกับคนเอเชียเนี่ยโอกาสที่ชั้นตามันสูงไปจะมีปัญหาขึ้นได้นะครับเนาะ เนี่ย ปกติเอเชียเราล็อกตรงนี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าในคนเอเชียเนาะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับประมาณ เจ็ด มิลค่าเฉลี่ยนะครับเนาะ แต่ถ้าในฝรั่งเนี่ยจุดนี้ถึงจุดนี้อาจจะถึงประมาณสิบมิลนะครับ แต่ถ้าเราเอาตำราฝรั่งมาไปกรีดสูงนะครับสิบมิลนะครับแล้วไปล็อกตรงนี้ เย็บตรงนี้นะครับมาเกาะกับขอบล่าง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจะทำให้มีอาการตาปรือได้นะครับ เพราะว่า ระยะตรงนี้มันห่างจนเกินไปนะครับ เกิดอาการรั้ง ทำให้เวลามันลืมตาเนี่ยมันลืมได้ไม่สุดนะครับเนาะ เราเรียกจะกลุ่มเราจะเรียกกลุ่มอาการนี้ว่า Faden like effect นะครับเนาะ เห็นไหมนี่ตาข้างนี้มันปรือหลังผ่าตัดเห็นไหมครับ เพราะว่าลงชั้นสูงไปเวลาลืมตาเนี่ยมันลืมได้ไม่สุดนะครับ ตาก็เลยปรือเห็นไหม ขนตาก็เลยบางตาเห็นไหมฮะโดยเฉพาะบางตาดำชัดเจนเปรียบเทียบกับข้างที่ปกติ นะครับ นี่คือ Faden like effect นะครับ รูปก็ประมาณนี้นี่คือตาปกติเนาะ พอเราไปยึดในตำแหน่งที่สูงจนเกินไปเนี่ยตามันก็กรอกลืมได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็จะเกิดอาการรั้งๆนะครับทำให้มีอาการตาปรือขึ้นได้นะครับ คำถามคือวิธีแก้คือยังไงนะครับ ถ้ามีชั้นตาที่สูงไปนะครับนะบางทีอาจจะไม่ต้องรอ สาม เดือนนะครับ อาจจะต้อง re-exploration เลย คืออาจจะต้องผ่าตัดแก้ไขไปคลายปมออกนะครับ ไปคลายไหมที่เราเย็บไว้ในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปมามาเกาะใหม่ในตำแหน่งที่ต่ำลงนะครับ ซึ่งผมก็ผมผมก็เคยเจอ นะครับ เป็นระยะระยะเลยนะครับเนาะ โอเค วันนี้ผมว่าเราน่าจะได้ความรู้กันจังๆแล้วนะครับ งั้นคนที่ฟังคลิปนี้นะครับทำชั้นตามาหนาไปนะครับ แล้วก็ ตาปรือมาเป็นชาติแล้วนะครับ ไม่หายสักทีนะครับ ก็เกิดปรากฏการณ์ Faden like effect นี่เอง นะครับ โอเคไหมเนาะคำถามอันนึงที่อยากจะให้รู้ก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า กระดูกอ่อนของเราไอ้ tarsal plate มันสูงเท่าไหร่ ในความเป็นจริงนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็มีวิธีทำนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราตอนเด็กๆนะครับ รุ่นเด็กๆ รุ่นวัยรุ่นพวกนี้อาจจะไม่รู้จักนะ แต่รุ่นเด็ก อายุเท่าผมเนี่ย นะครับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วตอนเด็กๆเนี่ย เราจะเล่นปริ้นตาปริ้นตาแดงออกมากันนะครับเนาะตาแดงที่มันพลิกออกมาได้เนี่ยความหนาตรงนั้นเนี่ยคือความสูงของกระดูกอ่อน tarsal plate นั่นเองนึกไหมครับ คุณหมอเขาก็จะวัดความสูง tarsal plate ด้วยการปริ้นตาออกมานะครับแล้ววัดความสูงของ tarsal plate กระดูกอ่อนชิ้นนี้ได้นะครับอย่างแม่นยำนะครับทำให้เรารู้ได้ว่า ชั้นตาที่เราจะต้องมีเนี่ยควรจะสูงประมาณเท่าไหร่โอเคไหมครับเนาะ อ่ะมาดูตัวอย่างตาสองชั้นนะครับที่ผมจะค่อนข้างระมัดระวังในการทำชั้นตาที่สูงจนเกินไป นะครับเนาะอันนี้ก็เลียนแบบธรรมชาติที่สุดเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยววันหลังจะมีโอกาสจะเล่าให้ฟังเรื่อง Dynamic Crease กับ Static Crease เนี่ยมันต่างกันยังไงก็คือชั้นตาที่เป็นธรรมชาติมีตาสองชั้นเฉพาะตอนลืมนะครับไม่ใช่ว่าลึกเป็นตาสองชั้นตลอดเวลาไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตาเขาเรียกว่า static อันนี้จะไม่ธรรมชาตินะครับของผมทำเนี่ยจะเป็น dynamic ทั้งหมดนะครับเนาะงั้นชั้นตาก็จะสวยงาม สวยงามไหมครับเนาะเป็นธรรมชาติเนาะ สวยงามนะครับน้องหยกก็เป็นเคสแก้ไขโดยเฉพาะตานี้นะครับเนาะ สวยงามอันนี้เขามองลงนะครับเนาะมองมองตรงก็จะสวยเป็นปกติ สวยงามนะครับ สวยงามเนาะถึงจะเป็นฝรั่งผมก็จะวัดระยะของกระดูกอ่อน tarsal plate อย่างแม่นยำนะครับเนาะ สรุปนะครับ ถ้าคนปกติทำตาไม่เคยมีประวัติภาวะตาตาปรือมาก่อนนะครับเนาะ ทำตาสองชั้นนะแล้วก็ มีอาการตาปรือเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้รอสักสามเดือนนะครับแต่ถ้า ในคนปกติเช่นกันนะครับแต่ว่ากรีดชั้นตาสูงไปสูงไปที่ว่าของผมคือสูงเป็นหลักเซนนะครับ สิบมิลขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ให้พึงระวังไว้นะครับถ้ารอสักพักแล้วมันยังตาปรืออยู่นะครับแล้วก่อนผ่าตัดก็ไม่ได้มีอาการนี้นะครับไปปรึกษาคุณหมอนะครับอาจจะเกิดปัญหาเรียกว่า Faden like effect ขึ้นได้นะครับซึ่งการรักษาแก้ไขก็คือผ่าตัดเข้าไปนะครับไปคลายปมอันเก่านะครับแล้วก็ fix ใหม่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับอาการตาปรือก็จะหายไปภายใน สองถึงสาม เดือนหลังหลังผ่าตัดแก้ไข นะครับเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่จำเป็นต้องรอนานไปกว่านี้นะครับเนาะเพราะว่า ถ้า fix ชั้นตาสูงไปเนี่ยคุณจะนวดแผลยังไงนะครับประคบน้ำแข็งยังไงนะครับก็มีปัญหาเรื่องตาปรืออยู่ดีมันคงไม่ได้หายไปนะครับเนาะต้องแก้ด้วยการผ่าตัดแก้ไข นะครับแล้วก็อยากให้ใจเย็นๆนะครับทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ นะครับก่อนแยกย้ายกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไว้ในหัวใจของเราด้วยนะครับกินวันละสามกรัมหรือประมาณหนึ่งช้อนตวงต่อวันนะครับก็บำรุงผิวพรรณได้เป็นอย่างดีนะครับวันละ สิบถึงสิบห้า กรัมก็บำรุงกระดูกกล้ามเนื้อและข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกันผมเองเป็นนักกีฬานะครับผมก็เลยซัดเยอะหน่อย นะครับเนาะก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ